สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นำเสนอซั่วปลาค่ะ คุณผู้ชมซั่วปลา จะว่าต้มยำก็ไม่ใช่ จะว่าแจ่วก็ไม่ใช่ เป็นซั่วค่ะ ซั่วคือเราเอาปลาช่อนมาต้มก่อนนะคะ คุณผู้ชมต้ม ใส่ข่า ใส่หอม ใส่กระเทียม เกลือ แล้วเราก็เอาปลาออกมาแกะค่ะ เอาแต่เนื้อ สมัยก่อนจะตำค่ะ แต่นี่บ้านสวนเอาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เป็นชิ้นๆ ไม่ตำค่ะ ไม่ใส่ครกตำนี่ค่ะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นอาหารของคนลาวค่ะ คนลาวนครไทย นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป คือให้ความเปรี้ยวค่ะ บ้านสวนคั่วหอมคั่วกระเทียมใส่นะคะ เพราะว่าอายุมากแล้วกินอะไรก็มันคาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วซั่วปลานี่จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ จะไม่ใส่ตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ใส่พริกป่นลงไป 1ช้อนค่ะ นี่ทุกอย่างสุกหมดแล้ว เราเป็นการปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ชิมรสชาติสักหน่อยค่ะ รสของเขาก็จะมีเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็จืดๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ไม่ใส่ปลาร้า รสชาติจะไม่เข้มข้นค่ะ เขาเรียกว่าซั่วปลา บ้านสวนประยุกต์ค่ะ คือใส่งาคั่วค่ะ งาขาวคั่ว เพิ่มความหอมค่ะ คั่วแล้วก็มาตำค่ะคุณผู้ชม เพิ่มความหอมเพราะว่าเรากินอะไรลงไปเนี่ยเป็นพวกกบพวกปลาพวกอะไรเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว นี่ค่ะ เพิ่มความหอมด้วยผักแพรว ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักแพรวนี่เหมาะสำหรับใส่ซั่วปลาค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ ค่ะ จะเป็นอาหารแบบบ้านๆนะคะ เราใส่พวกใบหอมไปแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ นี่ค่ะ หอมผักแพรวค่ะ แล้วก็หอมงาค่ะ งาขาวคั่ว แล้วมาตำนะคะ ตำพอให้มีกลิ่นหอมค่ะ นี่ค่ะ เป็นคำๆเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าคนโบราณนี่เขาก็เนี่ยแบบเนี้ยเขาจะใส่ครกนะคะครกตำตำตำ เหมือนน้ำพริกเหมือนตำน้ำพริก แต่บ้านสวนมาประยุกต์ใหม่ค่ะ ถ้าเราใส่กะเพราลงไปนี่เป็นต้มยำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ไม่ได้ใส่กะเพรานะคะ เปรี้ยวก็ไม่มากใส่มะเขือเทศนี่ค่ะ ถ้ามะเขือเทศนี่ก็จะมีความหวานเปรี้ยวนิดๆค่ะ เป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ ถ้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยก็จะเป็นลักษณะนี้ ซัวปลาของเราค่ะ นี่ค่ะ หัวใจสำคัญคือผักแพรวค่ะ มาเนมกับผักแพรวอีกก็ได้ค่ะ ผักแพรวนี่กับแก้มอร่อยมาก นี่ค่ะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ซัวปลาค่ะ เป็นอาหารแบบบ้านๆ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ เพื่อนอยู่ต่างประเทศ ก็ให้มาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ เชิญมาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ ซัวปลาแบบบ้านๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ